เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
อย่าเป่านะอย่าเป่านะ
ดูไอ้ตัวเล็กดูไอ้ตัวเล็ก
ตื่นพอดีเลยเขาร้องเพลงก่อน
ตื่นเลย
แม่ตื่นเลย
ถ่ายวิดีโอด้วย
อย่าเพิ่ง
นี่
พอพอมองออกมาก่อนนะคะยิ้มก่อน
เนียนเลย
วันเกิดใครคะ
กอดกอดคอเนี่ย
เอาเร็วเองบัวบัวขึ้นมาบัวเข้ามา
เข้าไปตรงนั้นตรงนั้น
พี่เข้ามา
พี่มีน้ำมันลงมาให้พออ่ะ
พี่น้องพี่จ๋าเข้ามาสิลูกเข้ามาถ่ายรูปก่อน
เด็กเด็ก
เอาถ่ายรูปเด็ก
ถ่ายรูปแล้ว
ๆเอาบัวขึ้นมาเออ
เอาวิดีโอค่ะเคลื่อนไหวได้
จ๋าถ่ายวิดีโอนะคะ
น้องพรห้าขวบแล้วนะคะ
อะไรมันหกขวบเลย
แก่แล้วเหรอแก่แล้วนะ
ห้าขวบเต็ม
เอาเด็กๆอ่ะเด็กๆเข้ามาสิลูกน้องแพรว
มีโตแล้ว
เด็กๆอ่ะ
จะแก่แล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
แล้วแมวแก่
อย่าแคะมูกลูกน้องเองไม่แคะมูกค่ะเอาน้องเองน้องเองน้องนนท์น้องนนท์
ถ่ายรูป
ถ้าไม่เคลียร์จานพวกนี้ออกมา เออจานมาเอาออกมาจานนู้น
อีกรูปหนึ่งค่ะ
อีกรูปหนึ่งจ้า
น้ำจิ้มออกมาแล้วจานนี้เข้าไป
ถ่ายรูปก่อนเร็วถ่ายรูปน้องเจี๊ยบด้วยอายาบังอย่าบัง
ยักษ์ถ่ายเป็นภาพถ่ายเลยถ่ายเลย กลับเป็นออโต้ถ่าย